แร็คหลังคา New Fortuner คันนี้นะคะ ติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีบรอนซ์ค่ะ วันนี้นะคะคุณลูกค้าเดินทางมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาเพื่อทำการติดตั้งแร็คหลังคาให้กับเจ้า All New Fortuner คันโปรดคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เลือกตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีบรอนซ์ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ นะคะ คานขวางที่เราให้คุณลูกค้าเป็นคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สาม สีบรอนซ์นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินเห็นไหมคะ เอกลักษณ์โดดเด่นของเราเลย คือการติดตั้งโดยใช้สาแหลกยึดนะคะน็อตที่เราใช้ในการประกอบตัวถาดเป็นน็อตสแตนเลสนะคะ และทางเราทำยางปิดร่องคานด้านบนและร่องคานด้านล่างให้คุณลูกค้าสวยสดงดงามตามภาพที่เห็นเลยนะคะ เห็นไหมคะหนาแข็งแรงตรงรุ่นมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เรามีสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ต้องการงานดีคุณภาพเรียนเชิญมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาได้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง ห้า เก้า สอง สอง หรือ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สี่ สอง แปด เก้า หรือจะแอดไลน์เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ที่ แอส ไอ เอส ซี อาร์ สี่ เอ็กซ์ สี่ นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้สะดวกสบายมากๆ ติดออกมาแล้วสวยเหมือนเดินทางมาติดตั้งที่เราแน่นอนค่ะ อยากได้งานดีมีคุณภาพเรียนเชิญเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันอีกเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ